เอาละครับก็ขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกๆคนกันด้วยนะครับผมขอต้อนรับเข้าสู่ช่องเด็กแว่น แล้ววันนี้เราก็อยู่กับเกม Home Sweet Home Online อีกเช่นเคยนะครับวันนี้เนี่ยผมก็จะมาสอนวิธีการแก้ทาง กริมแฟมิลี่นะครับหรือว่าวิธีการจู๊นั่นเองเนาะก็ต้องบอกก่อนว่าเนี่ยตัวละครนี้ที่ทำมาใหม่นะครับก็มีถึง3 character ก็คือ3ตัวละครที่ความสามารถแตกต่างกันออกไปนั่นเองเนาะซึ่งหลายๆคนเนี่ยบอกว่ามันจุกยากใช่ครับมันจุกยากมากถ้าอยู่ในมือคนที่เล่นเป็นหรือว่าเล่นเก่งเนี่ยเป็นตัวละครที่แก้ทางค่อนข้างยากนะครับแต่ว่ามันจะมีการแก้ทางแบบ basic หรือว่าพื้นฐานที่จะทำให้เราเนี่ยสามารถจู๊กริมแฟมิลี่ได้แบบว่าโซโล่หรือไม่ก็มาแบบทีมแต่แบบทีมจะดีกว่าแต่แบบโซโล่ก็ทำได้นะผมก็การไล่เนี่ยจะมีหลายแบบนะครับเดี๋ยวเราจะมาอธิบายให้มันชัดเจนและก็เข้าใจนะครับโดยต้องบอกอีกทีหนึ่งว่ามันเป็นแค่พื้นฐานนะครับสามารถนำไปใช้ได้จริงแล้วก็อยู่ที่ทักษะของเราเองฝีมือของเราเองแล้วก็ฝีมือของฝั่งผีที่เล่นกิมด้วยนะครับก็ 50-50 เนาะเพราะว่าผมก็พูดไม่ถูกเหมือนกันมันอันนี้คือผมแบบว่าตั้งแต่ผมเล่นมาตั้งแต่กิมเข้าวันแรกแล้วผมก็ไปลองจู๊ไปลองเจอตัวละครนี้มานะครับก็การแก้ทางเนี่ยมีได้หลายรูปแบบเดี๋ยวเราไปฟังกันเลยดีกว่าว่ามีแบบไหนบ้างโดยก่อนที่เราจะไปฟังกันนะครับก็ทำความรู้จักกับ skill พวกนี้ก่อนละกันโดยกระต่ายนะครับแนะนำสั้นๆว่าน้องเนี่ยมีเลือดที่40แล้วก็กระต่ายเนี่ยจะจับตัวผู้มาเยือนที่เดินผ่านหรือว่ามองเห็นหรือว่าได้ยินเสียงนะครับน้องเนี่ยจะเดินไปไล่แล้วก็ไล่เป็นระยะเวลา60วินาทีจังหวะที่น้องกำลังไล่เนี่ยตัวเราจะถูก mark เป็นออร่าสีแดงนะครับซึ่งผีก็จะเห็นเราด้วยว่าเราไปไหนวิ่งไปไหนนะครับเขาก็จะวิ่งมาดักลายได้หรือว่าวิ่งมาแบบดักทางเรานั่นเองก็วิธีการแก้ทางของกระต่ายนะครับจะมีหลายรูปแบบนะแบบที่1คือจุกกระต่ายแบบไม่มีของ จุกกระต่ายแบบไม่มีของเนี่ยต้องทำยังไงใช่ไหมเราต้องลากเขาไปที่รูหรือประตูนะเพราะว่าน้องเนี่ยจะติดรูประตูนะน้องจะไม่สามารถพังเองได้น้องจะยืนนิ่งเลยแล้วทีเนี้ยเราก็สามารถที่จะฉีกไปไกลได้อันนี้ในกรณีที่โดนกระต่ายไล่ตัวคนเดียวแบบว่าปล่อยบอทมาไล่แล้วตัวหลักไปไล่คนอื่นนะครับอันนี้เนี่ยก็สามารถที่จะแก้ทางได้แล้วก็การเข้าตู้ก็สามารถที่จะช่วยได้เหมือนกันนะครับน้องจะยืนอยู่รออยู่หน้าตู้เนาะแต่ว่าข้อเสียเนี่ยคือการที่เราจู๊แบบเนี้ยโดยที่เราโซโล่มันจะค่อนข้างที่จะยากเพราะว่าหนึ่งเลยคือตัวละครมันตามเราสุดนะครับเราไม่มีของในมือเนี่ยก็จะทำอะไรเขาไม่ได้ก็พื้นฐานแรกก็คือลากปิดประตูใส่หรือว่าลากเข้ารูใส่นะครับอันนี้ในกรณีที่เราไม่มี item ไว้จัดการกับน้องนะครับวิธีแก้ทางต่อไปเนี่ยนั่นก็คือจะเป็นการใช้ item นะครับการใช้ item เนี่ยจะใช้น้ำมนต์3ขวดนะหรือว่าจะเป็นประคำ1ลูกเพราะว่าน้องเนี่ยมีเลือดแค่40นะครับซึ่งการที่เราโดนอย่างเงี้ยถ้าสมมุติว่าเราโดนตัวหลักไล่ด้วยแล้วก็กระต่ายไล่ด้วยเนี่ยเราก็สามารถที่จะใช้ item เนี่ยเพื่อที่จะต่อยกระต่ายให้ตายในกรณีที่เราโดนดักลายนะอันนี้คือช่วยได้เยอะมากอย่างสมมุติว่า เราโดนกระต่ายไล่อยู่แล้วตัวหลักเนี่ยไปดักลายเราไปดักข้างหน้าเราแล้วเราต่อยกระต่ายตายเนี่ยเราสามารถที่จะวิ่งกลับไปลายเก่าได้นั่นก็คือตัวหลักเนี่ยเขาจะแบบว่าดักลายฟรีเลยนะครับนั่นก็คือแสดงว่าเป็นการแก้ทางที่ผมมองว่าดีที่สุดแล้วนะสำหรับการที่โดนดักลายเพราะว่าการโดนกระต่าย mark จุดส่วนใหญ่เนี่ย ตัวหลักจะวิ่งดักลายนะเขาจะไม่วิ่งตามตูดเราแน่นอนถ้าเขาวิ่งตามตูดเรามันก็ไม่ต่างอะไรจากเอาตัวหลักเนี่ยมาไล่นะครับเขาก็ต้องวิ่งดักลายอยู่แล้วซึ่งถ้าเรามี item มากพอที่จะเอากระต่ายลงได้เนี่ยเราก็สามารถที่จะวิ่งกลับลายเก่าได้เพราะว่าตัวหลักต้องอยู่ลายใหม่แน่นอนแล้วก็ถ้าเราไม่มี item อาวุธอย่างประคำหรือว่าน้ำมนต์เนี่ยก็สามารถที่จะพันสายสิญจน์รอไว้ได้เลยนะครับแล้วเราก็จำจุดไว้ว่าเราพันตรงไหนไว้นั่นเองเนาะก็ถ้าโดนกระต่ายไล่ก็ลากเข้าสายสิญจน์ได้เลยน้องก็จะโดนสายสิญจน์แล้วก็จะวิ่งกลับกลุ่มไปเองต่อไปนี่ก็จะเป็น trick อีก trick หนึ่งที่หลายๆคนอาจจะยังไม่รู้นะครับว่าถ้าเราเห็นเจ้ากระต่ายเนี่ยยืนแคมป์อยู่คือ skill ของน้องเนี่ยน้องจะยืนนิ่งแล้วก็อยู่ในรัศมี8เมตรใช่ไหมถ้าน้องมองเห็นคนในรัศมี8เมตรน้องจะเดินมาไล่ซึ่งในรัศมี8เมตรนั้นน่ะถ้าเป็นมุมกว้างแบบมุมโล่งน้องก็จะเดินมาไล่เราทันทีแต่ถ้าเราเห็นว่ากระต่ายยืนอยู่ในมุมทึบ ก็ดูอย่างในคลิปนี้นะครับจะเป็นในบ้านใหญ่ของด่านสื่อสารรถใช่ไหมก็จะเป็นแบบว่ามีกำแพงเนาะถ้ามีกำแพงอย่างเงี้ยถ้าเรารู้ว่าน้องอยู่ตรงนี้เนี่ยเราห้ามวิ่งเพราะว่าน้องจะตรวจจับเสียงด้วยไม่ได้แค่ตรวจจับคนที่มองเห็นน้องจะมีการตรวจจับเสียงผู้มาเยือนในรัศมี8เมตรด้วยนะครับซึ่งก็แสดงว่า ถ้าตัวน้องอยู่ในบ้านใหญ่แล้วเราแค่เดินรอบบ้านใหญ่แบบว่าเราไม่ได้วิ่งน้องก็จะจับเราไม่ได้แต่ถ้าเราวิ่งน้องจะได้ยินเสียงเราทันทีแล้วก็เราก็จะติดออร่าสีแดงแล้วก็โดนไล่นั่นเองนะครับผมอันนี้เนี่ยในกรณีที่อย่างเราจุกด่านที่อยู่แบบมีหลายชั้นอย่างด่านวิสเซนดาวแมนชั่น ไอ้ตรงหน้าระเบียงเนี่ยถ้าสมมุติว่าเขาวางกระต่ายไว้ด้านล่างแล้วเราอยู่ด้านบนเรานึกภาพตามนะแล้วถ้าเรากดวิ่งอ่ะน้องก็จะได้ยินเสียงเราทันทีเพราะว่ามันอยู่ในรัศมี8เมตรนั่นเองต่อไปนะครับเจ้าตัวร้ายของเราเลยนั่นก็คือไม้หรือว่าไอ้กวางตัวเนี้ย คือแบบว่าเป็นตัวละครที่ผมเรียกได้ว่าโหดกว่ากระต่ายอีกนะเพราะว่าทำ damage ได้ทันทีเลยคือแบบดักลายได้โหดมากแล้วก็ damage แรงด้วยแต่ว่าวิธีแก้ทางของเขาเนี่ยทำอะไรได้บ้างเดี๋ยวเราไปฟังกันก็วิธีแก้กวางอันดับแรกเลยนั่นก็คือการที่เราวิ่งอยู่ในที่โล่งๆเนี่ยแน่นอนครับว่าผีหลักอ่ะจะต้องส่งกวางมาดักหน้าเราแน่ๆแล้วทีนี้เนี่ยการที่เราจะแก้ทางเขาให้ดีที่สุดก็คือการมองหลังครับมองหลังแล้วก็โฟกัสไปที่กวางของเขาที่อยู่ในกลุ่ม เพราะว่า 100% แน่นอนคือเขาต้องเอากวางมาดักแน่นอนหรือถ้าไม่ดักอ่ะก็ควรมองหลังไว้ก่อนอยู่ดีนะครับพอมองเสร็จแล้วเนี่ยกวางเนี่ยจะมีแอนิเมชันที่เหมือนจะง้างแล้วก็จะ warp คือตัวจะมีเอฟเฟกต์นะครับก็จะขึ้นภาพให้ดูนะครับจังหวะนี้เนี่ยผมคิดว่าเราควรที่จะวิ่งสวนกลับได้คือเราสามารถวิ่งสวนกลับได้เพราะว่ากวางเนี่ยมี damage แค่แผงหน้านะครับมันจะไม่มีการโจมตีจากด้านหลัง จะไม่มีการโจมตีจากด้านหลังแล้วก็มีเลือดแค่10หน่วยนั่นเองเนาะก็น้ำมนต์หรือว่าไม้หวายก็สามารถที่จะเอาน้องลงได้แล้วนั่นเองก็เทคนิคนี้เนี่ยมันจะมี2แบบนั่นก็คือแบบที่1คือจุกแบบไม่มี item จุกแบบไม่มี item เนี่ยก็แน่นอนครับว่าต้องมองหลังให้ขาดพอกวาง warp มาเราก็สวนยอมให้ตัวหลักตีครับต้องยอมให้ตัวหลักตีไม่งั้นเนี่ยเราจะโดนบีบลายถ้าเราไม่ยอมให้ตัวหลักตีเราต้องวิ่งตรงไปซึ่งเราจะโดนกวางตีและทีนี้พอเราโดนกวางตีตัวหลักจะไม่เสียบัตรซีกซึ่งเขาจะมีความเร็วเคลื่อนที่ที่คงที่ของเขาอยู่แล้วก็จะไล่เราต่อได้ต่อเนื่องเราอาจจะโดน2แผลแต่ถ้าเราโยกหลบกวางจังหวะแรกได้เราสวนไปให้ตัวหลักตีนั่นคือจะเป็นสิ่งที่ดีที่สุดเพราะว่าตัวหลักจะไม่มีบัตรซีกแล้วเราก็จะได้ stamina พอที่จะฉีกต่อไปจะเป็นการแก้ทางกวางแบบมี item ก็ทำแบบเมื่อกี้เลยครับทำแบบเมื่อกี้เลยนั่นก็คือมองหลังให้ขาดแล้วก็วิ่งสวนออกมาจังหวะวิ่งสวนเนี่ยเรารู้กันอยู่แล้วว่าน้องจะไม่ตีคนข้างหลังนะครับเราก็ใช้น้ำมนต์หรือว่าไม้หวายเนี่ยแต่ผมแนะนำให้เป็นไม้หวายดีกว่าเพราะว่าระยะมันจะแบบประชิดกว่านั่นเองเนาะพอว้ามาเสร็จปุ๊บเราตีเราก็สามารถที่จะเปิดทางให้เราวิ่งตรงไปต่อได้ ถึงเราจะโดนตีก็โดนแค่ตัวหลักนะครับจังหวะนั้นส่วนทางเรื่องของการแก้ทางเจ้าบิลลี่หรือว่าแกะเนี่ยผมไปลองมาแล้วนะ ต่อให้เรามีประคำมากพอที่จะต่อยน้องตายในทีเดียวได้แต่ว่าการที่น้องมาเตะแท่นหรือว่าเตะ ตู้ประตูรูเนี่ยมันก็เร็วเกินไปนะเพราะว่าตัวน้องเนี่ยว้ามาถึงน้องถีบเลยนะน้องถีบเลยซึ่งผมว่าตัวเนี้ยมันไม่ค่อยมีปัญหาอะไรกับการไล่ล่าอยู่แล้วปัญหาหลักมันจะอยู่ที่กระต่ายกับกวางนั่นเองก็จะแก้ทางเจ้าสองตัวนี้ได้ ต่อไปนะครับจะเป็นการแก้ทางของ curse คนคุกหรือว่าคำสาปที่มีชื่อว่าตะปูตอกลงศพศพตายโหงนะครับอันนี้เนี่ยเป็น combo ชุดใหญ่ที่หลายๆคนน่าจะเห็นกันนะครับว่าถ้าโดน curse อันนี้ไป1ครั้งเนี่ยเรามีโอกาสที่จะโดนตี3ทีตายแบบในรวดเดียวใน2วินาทีนะครับวิธีแก้ทางเนี่ยมันก็มีแต่ว่าสุ่มเสี่ยงหน่อยแต่ผมคิดว่ามันพอแก้ทางได้ อันดับแรกเลยนะครับถ้าตัวละครแกะบิลลี่เป็นผู้นำกลุ่มให้เราระวังไว้ให้ดีที่สุดเพราะว่าถ้าสมมุติว่าผีตัวนั้นเนี่ยมันมีคำสาปของคนคุกนะครับแล้วถ้าเป็นบิลลี่ที่นำกลุ่มอยู่เนี่ยมันจะสามารถทำ3แถบได้ซึ่งนั่นก็แสดงว่าเราจะโดนบิลลี่เล่นงานเอานะครับผมเพราะว่าบิลลี่ถ้าเป็นผู้นำกลุ่มเนี่ยเขาจะสามารถใช้ทั้งไม้แล้วก็โมโม่ได้นะครับก็คือทำ3แถบได้เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยการที่ต้องระวังให้มากที่สุดนั่นก็คือระวังตอนที่แกะเป็นผู้นำกลุ่มก็จะโดน3แถบได้ง่ายๆเลยนะครับผมต่อมา ถ้าเป็นไม้เป็นผู้นำกลุ่มไม้เนี่ยจะมีโมโม่กับบิลลี่ที่ตามหลังมานะซึ่งแสดงว่าถ้าเราโดนไม้ใส่คำสาปคนคุกก็จะโดน เจ้าโมโม่มาไล่นะครับแล้วเราก็จะโดน2แถบเพราะว่าจะโดนไม้อย่างตัวหลักเนี่ยตีด้วยต่อมาถ้าเป็นโมโม่เป็นผู้นำถ้าโมโม่เป็นผู้นำเนี่ยจะมีบิลลี่แล้วก็ไม้นะครับซึ่งเราก็จะโดนไม้แทนเนาะแล้วก็โมโม่ตีธรรมดานั่นเองนะครับ วิธีแก้ทางคำสาปคนคุกอันแรกเลยถ้าเราจนมุมจริงๆเรามี item แล้วเราจะโดน curse ใส่ถ้าจังหวะที่เขายกแขนขึ้นมาอันนั้นคือแสดงว่าเขากำลังจะกด curse แล้วอันนี้โดยกรณีของผู้คุมที่ประมาทหรือว่าไม่มีโล่ถ้าเขายกแขนขึ้นมาสายข้าวสารใส่อย่างน้อยโดนแค่1แผลนะครับแล้วเราก็วิ่งฉีกได้ต่อเลยต่อไปก็จะเป็นเทคนิคเดิมเลยเหมือนเมื่อกี้เลยถ้าเขาไม่มีโล่และเขากด curse คนคุกใส่เราให้เรา stun นะครับด้วยไม้หวายหรือว่าจะเป็นมีดของติมหรือว่าจะเป็นหมัดของออฟอะไรก็ได้ที่สามารถ stun ได้ ให้เราดูจังหวะที่เขายกแขนขึ้นมาเนาะ ดูที่แอนิเมชันแล้วก็ stun ได้เลยน้องก็จะติด stun แล้วก็ไม่สามารถยิง curse คนคุกออกมาได้นั่นเองก็จะเสีย cooldown ไปฟรีๆส่วนในกรณีที่ไม่มีของแล้วก็แห้งให้72ครับวนรอบตัวอันเนี้ยอาจจะเป็นการที่เสี่ยงเพราะว่าถ้าคนเล่นเป็นเราอาจจะโดนเหมือนกันแต่ถ้าเขาพลาดเราก็จะได้เปรียบเพราะเขาจะคำสาปไม่โดนเนาะเพราะว่า cooldown เนี่ยอยู่ตั้งที่90วินาทีคือมันนานมากให้เรา72วนสวนกลับไปด้านหลังเนาะก็ดูตามภาพได้เลยนะครับมันจะประมาณนี้เลยต่อไปวิธีหลบ curse คนคุกรอบที่3นั่นก็คือจะเป็นการเข้าตู้ครับผมถ้าได้ยินเสียงเดินเข้าตู้เลยวิ่งเข้าตู้ไปเลยครับแบบว่าจังหวะที่แห้งผู้คุมอ่ะมันส่วนมากอ่ะมันจะกด curse จังหวะที่เราแบบว่า stamina หมดแล้วเนาะหรือว่าอยู่ใกล้ๆตัวถ้าในละแวกนั้นมีตู้ก็คือรอเขากด curse แล้วก็เข้าตู้ได้เลยมันจะมีการแก้ประมาณนี้นะครับก็ทั้งหมดนี้ก็จะเป็น basic พื้นฐานสำหรับการแก้ทางกริมแฟมิลี่นะครับแล้วก็ที่เหลือเนี่ยก็จะอยู่ที่ skill play ของเรา skill play ของผีด้วยนะครับผมก็เดี๋ยวเราเนี่ยจะมี gameplay ในการเล่นกิมเนาะแบบว่าเจอกิมว่าแบบว่าเราจู้กันยังไงเราเล่นกันยังไงนะครับอันนี้แบบตี้นะครับก็เดี๋ยวเราเข้าไปดูในเกมกันเลยแค่นี้มันก็หนาวจะตายอยู่แล้ว
พี่เกิดลิฟต์หนึ่ง
เจ๋งหนึ่งเทพหนึ่งเทพหนึ่ง
ถึงหนึ่ง
อยู่หนึ่งนะคะ
ไปที่หนึ่งให้
เปิดตะปูก่อน
ไอ้เฮียกิม
เทพหนึ่งขาทูบ
ไอ้เฮียแล้วเขาไล่กูจริงไอ้เนท
เอาก็พี่เจอเขาคนแรก
นี่มึงขาดทูบ
ยาอยู่ลิฟต์หนึ่ง
stream มัน delay เขาไม่ได้ฟังไวขนาดนั้นพี่ตังใจเย็น
โดน
ตังอย่าลบตังอย่าลบ
โอ้ยกูแห้งกูโดน กูรู้ ว่าไม่มีโฟโต้แต่กูกำลังจะโดนคว้าง ชึบชึบ
ปุ๊บปุ๊บ
โดด
ทูบเหรอตะปูไม่มี
เจ๋งหนึ่ง
โดดตาม
ทูบ
มีแผลติดเชื้อมีแผลติดเชื้อมีแผลติดเชื้อ
จริงโดดตามจริง
มีแบบเชียร์แสดงว่าอ่านเกม
ไม่มี
แพทติเชื้อไม่มี
ฮะ
ดูไหนอะเธอ
มีหรือไม่มี
มี
โอเค
โอเคโอเคมี
พี่เปิดทูบอยู่ ตรงไหนขาดทูบ
เออ
เอ้ยอะไรใครกดซาวแพด
เอาตรงไหน
ห้องเลือดไอห้องเลือดมีเทพมีทูบป่ะมีเทพ
ไม่มีโฟโต้ ช่วยกูด้วยกู
ห้องเลือดของครบ
ห้องเลือดมีทูบมี
กำลังจะโดน
ห้องเลือดของครบห้องเลือดของครบ
เฮ้ยกูไม่โดนเฮ้ยกูไม่โดนเฮ้ยกูไม่โดน
ไอ้นี่มีนาย
ไม่โดนวางวางควางก็ไม่โดนกูไปแล้วไอ้เหี้ย
เฮ้ยโหพี่ตังใจเย็นพี่ ถ้าเขามานั่งฟังเขาก็จะร้องไห้นะถ้าแบบเขาไม่โดน
ห้องเลือดของครบ
โอ้
เฮ้ย
มีทูบอยู่
โห
อ้าว พี่บอกช้า 0.1 วินาทีครึ่ง
ไปปักทูบนี่นะ
โอ้โห
แล้วกูโดดมาแบบไมฮีโร่เลย
กูตายแน่ไอ้เนต
ไม่ตาย เฮ้ย มันเรียกกวางคืนคูลดาว20 วิตอนนี้ 13:25 มันจะมีกวาง
ชอบมีตัวนี้เล่นกันเท่าไหร่นะ
เฮ้ยมันหลงแล้วอ่ะไปไหนแล้วอ่ะอ๋ออยู่เทพ
อยู่กับผม
ดึงแล้วเหรอต้นเกมไวยังวะ มีชุดใหญ่นะระวังนะ
โอเคโอเค ไม่โดดเลือดนะ
อ่ะฮะพี่สวดเลือดอ่ะ
โลแล้ว
ผีโดดมาวะไอ้เหี้ย
เก็บคอลเลคชันกันหน่อย
ไปแล้ว
ไม่เก็บ โยโกโยโกโยโก
เอ้ยอะไรวะ เฮ้ย
โดด
เฮ้ยโอ้ย
มันเห็นกูเหรอ
เจ๋งโดดเจ๋งเฮ้ย
โหดึงขา
ไอเนท
ได้ตาม ไม่โดนครับน้อง
ไปเจ๋งหนึ่งอ่ะ
กูติดกระต่ายว่ะ
จะถึงอันล่าง
กูตันคู่เลยถ้ามันจำเป็นน่ะ
กูยังไม่ได้ใช้ยานะ
ต้องยอมกระต่ายตีเว้ย
ทำกูอยู่ได้
กูฉีกแล้ว กวางไล่กู เรียกกวางไม่ได้หูย
อ๋ออะไรวะ
กูลืมไปว่ะบัตติ๊กมันไม่ลดไอ้เหี้ยเอ้ย ตอนก้นคุกแต่โดนข้าวกูไง สวยดัง
เดี๋ยวนี้เสร็จแล้ว
จริงมาเทพจะได้โดดเลือดจะโดดเลือด
โดดเลยโดดเลย
รีบอยู่หนึ่งนะเรียกให้
รีวิวหนึ่งโอเค มันหายแล้วนะมันหาย
มียาด้วย
มียา
เฮ้ยไอ้เหี้ยมารีบมารีบโอ้โหดึงขากูพัง
แล้วมันดึงขาเรื่อยๆเลยวะไอ้เหี้ย
ยายอยู่ไหนอ่ะ
อืม อยู่ลิฟต์ผีอยู่ลิฟต์เหมือนกันลิฟต์หนึ่งลิฟต์หนึ่ง
โอเคโอเคเดี๋ยวค่อยไปเดี๋ยวค่อยไป
ผีคือลิฟต์สองนะเอ้ยมาลิฟต์สอง
อยู่ไหนอะ
กำลังวิ่งมาเทพลิฟต์สองลิฟต์สองระเบียงระเบียง
เอาวิ่งไปเทพเหรอวิ่งไปเทพเหรอ
ใช่ใช่อยู่ระเบียงเล่าตอนเนี้ย มาหาเขาเจ๋งเจ๋งหนึ่งเอ้ยเจ๋งสอง
กูเมายาลิฟกูเมายาลิฟเมายาลิฟ
อยู่สภานะเธอเจ๋งสองเจ๋งสอง
เขาขอโดดนะเขาขอโดดนะ
สวัสดีครับพี่ก๊อฟโอ้โหไอ้นี่
ไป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 
สินมียันแผ่นหนึ่งนะพี่จะไปเข้าแท่นให้
แล้วผมหาของให้
แต่ว่าผีอยู่แท่นปะ
ถามว่ามีสติจำได้ไหมไม่เพราะมีตั้ง 3ตัว
ผีอยู่แท่น
ได้เจ๋งสอง
6 skill ใช่นับเคิร์ด ลงไลฟ์กี่โมงน่าจะประมาณหลัง4 ทุ่มนิดๆอ่ะ
โอ้ยเฮีย ตัวแม่งว้าแม่งโคตรน่ากลัวเลยกูไปดีกว่า
เออมันไวจัดเลย เมื่อกี้ไปยอมให้ลูกน้องมันตีนะไม่ค่อยดีนะเมื่อกี้
เฮ้ย
พี่สดต่อให้
อะไรใครเป็นอะไรวะ
โดนชุดใหญ่นะเนี่ย
ตัวกูใหญ่ไปเหรอ
ทำไมอ่ะ
เฮ้ยผมตายว่ะทุกคน
ไม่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 
ไม่ตายไม่ตาย
เธอ
70
เธอ
ปัดกล่อง
70
ฉีดยาโชว์มันทำไมเฮ้ย
ฉีดยาโชว์
โอ้ยมันไม่สนใจอ่ะขึ้นมาเถอะ
ฉีดยาโชว์คืออะไรวะ
80 80
ไปเลี้ยวเลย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 
อันนี้ไม่ใช่ไลฟ์ของกอล์ฟครับอันนี้ไม้ครับไม้
มันบอกมันซื้อ มันบอกมันซื้อ
บีมติดแผ่นติดเชื้อปะ
พิรมพรไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้ว
เร็ว เร็วทำอะไรทำอะไรรีบๆทำพี่มียา
ติดอยู่ติดอยู่จุดเลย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 
บีมติดแผ่นติดเชื้อไหมโอเค
ถ้าพี่ไม่ตอนนี้หนูตาย
พี่จุดแล้ว
พี่ โอ้พี่หนูโดน
เธอไปเขาช่วย
หนูบอกแล้วถ้าพี่ไม่จุดตอนนี้หนูโดน
ไม่ ไม่ก็เมื่อกี้มันยังไม่ต้องเข้าเลย
เธอขอน้ำมันต์ขอน้ำมันต์ขอช่วย
นี่ก็มีมา
พี่ถาม
ขอช่วย
สามอยู่ไหนอยู่ไหนพี่ตามมี
เฉย
จริงเอ้ย
น้ำนะ
พี่จะถามทำไม
สิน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 
พี่มียาเข็มหนึ่งเตียงสอง
ลิฟต์สองมีน้ำ
โอ้ควยเอ้ยแก่แม่งดูดน้ำอีกแล้ว
<laughs> ดู
จุดน้ำ ยา
เธอ
เข็มหนึ่งอยู่เตียงสอง
ไม่ได้เธอมาบังอะไรสองรอบอ่ะ
ให้เธอไม่ตาย
มียันด้วย อ้าว
แตกแตกแตก มียามียาใจเย็นใจเย็นใจเย็นไหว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 
แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งพี่
เอ้ยเอ้ยผมจะยามผมจะยามเนี่ย
ยายานะยาไม่ได้อยู่
ไม่เธอ
สวยสวยสวย
เตียงสองนะ
มันก็ตายอยู่ดี
มียาสองหลอดมียาสองหลอด
มาสะพานมาเอ้ยเขาอยู่ มันเวอยู่เว ยัด
ยาสองหลอดยาสองหลอดสวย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 ดึงขาดึงขายับกูมีมาสามมาบีมีอีกหมัดหนึ่งนะ
เย้ ไอ้เหี้ยมันเฝ้า
ให้มันเฝ้าไป
เออพอไปเถอะ
ที่หลังต้องเปิดไหลโชว์เหรอที่หลัง ฮะ พี่เกดแบบว่าที่หลังตังต้องเปิดไหลโชว์มีหกหมัดเจ็ดหมัดมีเจ็ดหกหมัดบีมสามหมัด
ฮะ แต่ตะกี้มันซื้อนะ
พี่ถืออีกบัตรหนึ่ง
เมื่อกี้มันก็
มันมาลิฟต์สองแล้ว
พร้อม
ซื้อ
ตีเราแตกได้อะ
มันมีชุดใหญ่นะ
ใช่ครับจอออนไลน์
เหมือน
RTX
ไปพี่ไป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 
4060ครับมา
เฮ้ยพี่
อุ้ยโอ้ยเอ้ยกูก็ไม่รู้ว่ามันนี่ได้
เหี้ย เนทมันมา
กูเรียกโล่มัน โล่แล้วบีม
ได้พร้อม
ไม่ชุบนะ
ได้พี่ได้ได้ได้
ไม่เอา ระวังนะเว้ยตัวมันปิงนะ
ตัวแม่งวาพี่กูตีไม่ถูก
ยัดเข้าไปเลย
พี่อาร์พี่ไหวมี
หนึ่งหมัดหนึ่งหมัด
เออ
ประคำไว้หน้าลิฟต์อะ
แม่งหน้าพันไปสิไม่เท่าไหร่
สองหมัดสองหมัด
เฮ้ยนี่เชื่อใจกูปะมาจริงสองเอ้ยมาเวเว้ย
สามหมัด
มาสี่
มันโล่แล้วเด
เจกูเจกู
มันโล่แล้วมันโล่แล้ว
พี่ชุบเตียงสองนะ
มามีสิน
แป๊บนึง
ไปเลยไปเลยไปเลย
สี่หมัดสี่หมัด
นี่ระวังนะระวังนะระวังนะ
โดนกวางอะเฮ้ย
ไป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 
มาแล้วมาแล้ว
เอาแล้วเธอไปตันมันเอา
เอ้ยกระต่ายติดต่อย
โอ้ย
อย่างน้อยอย่างนะกูไม่โดนกระต่ายแต่ว่า
เฮ้ยมันตามอยู่
รอนะตามนี้ไปปะ
วางกวางแล้วใช่
จะระวังนะ
เจ๋งไหม
โล่แล้วโล่แล้ว โหติดกระต่ายว่ะ ต้องยอมโดนอ่ะบิมให้กูไปไหน
ไม่มีของเลย
มาเจ๋งสอง
อ๋อ เฮ้ยเจยาเจยาสิ่งสองนิด
เจงสองมาเจงสอง
เยี่ยหวายกูหายรู้ไปยันให้ทันหรอวะ
ไหวหน้าลิฟต์หน้าลิฟต์หน้าลิฟต์ไหวสองเลย
ไปไปไป
6วิ
ปิดประตู
มันไป
6 วิ
อันนี้ระวัง
มันแกะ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 
เออมันเป็นแก่จริงเน็ตวางดักเน็ต
มันดักหน้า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 เน็ต
โอ้ไปยันได้ไปไปไปกูไปยันได้ไปไป
ไปยันไปยันไปยันสวย
ไปเลย
กูฉีดยา
เปิดโลกแล้ว
เฮ้ยกระต่ายกระต่ายตามตูด
พี่ตาระวัง
อุ้ยมันตีพี่ตีพี่
กูตันให้กูตันให้
เนี่ย
ต้องเอาไอ้เหี้ยกวางออก
เฮ้ยเธอระวัง
ไอ้เหี้ยกระต่ายอ่ะ กระต่ายตายกระต่ายตายอยู่กูกระต่ายลงไปแล้วไปกูขึ้นลิฟต์กูขึ้นลิฟต์มาหากูขึ้นลิฟต์มาหา
โอเค
เอ้ยประคำจิงสองนะเอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่เอ้ยเทพสอง
ไม่มีของ
เทพสองเหรอโหกำลังไปอ่ะวางกวางกูโดน โหกูจะโยกไอ้เหี้ยเออถ้ากูโยกไปกูก็โดน
ได้ยา
พี่ตักหล่อได้ปะอยู่ไหนอยู่ไหนวะมา
เนทกูได้ยาเนท อยู่ระเบียง
เน็ตวางไว้เลยพี่
โลแล้วโลแล้ว
เน็ตวางหมัดไว้
กระต่ายได้ผมแล้ว
นี่อยู่ไหน เนทไปเวเหรอมาเวมาเวก็ได้มา
ศีลศีลศีล ทุกคนอยู่เวหมดเลย
ทิ้งหมัดนะหมัดสาม
ทิ้งได้ไหมพี่หนูโอ๊ย
เฮ้ย
โอ้โหไม่ดี
ได้โอ้โหเชียโดนสามเลยไหมเนี่ยสัตว์เอ้ย
จุดใหญ่
เพิ่งฟุก
วิเชียพี่โดนชุดใหญ่
เฮ้ย พี่ตา
โอ้ยเชียไม่โดนไม่ตาย
มันอยู่ไหนมันอยู่ไหนมันอยู่ไหนขอหมัดได้ปะ
โอ้หมัดควยเอ้ย
เลือดโดนเลือดโดนเลือด
พี่ตองพี่ตัง
กูโดนกระต่ายไล่
โดนเลือดขึ้นสิ
กูโดดตามมันมา
พี่กระต่ายอยู่
อยู่ไหนอ่ะ
โหโคตรปิงเลย
จริงๆ
อยู่กู
โอ้ขาพัง
อยู่ไหนอ่ะ
อยู่หน้าตู้
กระต่ายกลับแล้ว
ไอตัวแก่นี่มันดูดน้ำเหรอวะ
ไม่ขึ้นติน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  ขึ้นตินไป
ไปอีกหนึ่งวันนะ
สวยละ มันตามไปนะมันตามไปนะ
เฮ้ยเนไหวป่ะน่ะใครโดนอ่ะเธอระวังนะ
โดนโดนโดนมาเว อาจจะโดนควางว่ะ
ไม่โดนไม่โดนไม่โดน
ต่อยไปสองหมัดอะ
โล่แล้วโล่แล้วพี่โล่แล้วโล่แล้ว มันเอาผมแทนเว้ย
ได้เนท
เออให้มันมาให้มันมา
ผีอยู่พี่ผี
เฉย
ให้มันมาไอ้สัตว์เข้าหน้า
พี่ทิ้งหมัดให้น้องได้ไหมอะพี่ทิ้งหมัดให้น้องได้เปล่า
โอ้ย
อยู่นี้นี่ระวัง
ได้หมัด ถ้าโดดตามโดนกูไม่โดดเดินลง
เดินลง
โหถ้ากูโดนกวางกูตายว่ะ ขึ้นชั้นสองขึ้นลิฟต์สองโหลิฟต์อยู่
มีน้ำไหม
เอ้ย ไม่มีครับ
กูกำลังไปเจ๋งสอง
เจ๋งหนึ่งยันเต็มเลยเจ๋งหนึ่งยันเต็มเลย
เฮ้ยมียาตรงกลาง เจ็กสอง
ให้เนทก็ได้
เธอมาได้
ตาม
นะ
ป่ะพี่เอาให้นี้เหรอโอเค
อยู่ เออโอเคโอเคกูฉีดได้เออกู
ในฉีดได้ปะ
พี่
เจอยา
พี่ออกมาแล้วอ่ะ
ระวังนะมันอยู่ไหนไม่รู้นะเว้ย
มีใครย้ายได้ปะ
ได้น้ำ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 
เอ้ยเจะยาเหมือนกันเธออยู่ไหน
ตำแหน่งหลุดนะมันไปไหนไม่รู้
ได้น้ำเขาได้น้ำเขาได้น้ำ
เอาฉีดนะ
ฉีดเลยฉีดเลยฉีดเลย
ลงเทพหนึ่งลงเทพหนึ่งลงเทพหนึ่ง
เทพหนึ่ง เอ้ยอยู่ได้บาย
เฮียกูถาม
โอ้ยเธอโดนเหรอ
พี่ตังลิฟต์สองลิฟต์สองลิฟต์สอง
จริง
มา
ไม่ของเลยการเอง
พี่มีประคำสองเจ๋งสอง
เจ๋งหนึ่งมียาแผ่นหนึ่งเธอ
ผมว่ากระต่ายออกให้ เอากระต่ายออกแล้วพี่ไป
โอเค
โดนเองมาตายเอาไม่ตายเอาตายตายตาย
ไปแล้ว ไปแล้วไป
โอ้ยสัตว์เอ้ย
สวย
เออ
ไอช็อตเวย์โดนไปกี่คนวะน่ะกวางอะ
น่าจะสาม
สามคนโดนสามคน
โหแล้วแม่ง30ด้วยประเด็นอะ30 damage
ปาดหมด ปาดหน้าเค้ก เธออ่ะมันบอกทำไมมันบอกไม่ได้ โดนสองแบบพี่เลย
อ้าวเขาไม่อยากให้เธอตาย